เห็นแล้วครับ FC ครับผม
สวัสดี
เยี่ยมเยียนแล้วบ้านนี้
ครับผมเนาะสวัสดี FC
ครับผม
แฟนครับแฟนช่อง เนาะวันนี้
เป็นจังไดพอสำบายดีบ่
บ่ปานใดล่ะ
บ่ปานใดติ ยังบ่ทันได้แข็งแรงนะพอเนาะ
หลังจากหายไป
ครับ
ในวงการ สองสามงวด
ครับผม
มาหาบ่พ่อพี่น้องยินข่าวว่าไม่สบาย
มา บ่แม่นว่า
ฮะ
บ่อันนั้นเด้เฮามาตามหาอยู่
อ่า
นะเพิ่นก็ว่าไปบ่สำบายไปโรงพยาบาล
พ่อเพิ่นไปโรงพยาบาลครับ
ครับบัดนี้ก็ พยายามนำมาหาเพิ่นเรื่อยๆอยู่
มาเรื่อยๆ
ครับผมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไส ได้ยินว่าลูกหลานเอาไปอยู่บ้านนำ
ก็เลย บ่ไปบ่กวนเนาะ
บัดนี้ก็สิ คิดฮอดเฮือนนั่นตัว เฮือนสิอยู่จังไดมันสิบ่ให้หาบ่ซั่นว่าเฮือน
ที่ บ่เคยอยู่ติ
<laughs> เคยอยู่ ก็เลยคิดฮอดเฮือนกับลูกหลานเขาสิอดบ่ได้ตัวเนาะแอวหลาย
มาส่งตัวเตี้ย
<laughs> มาส่งซั่นตัวบัดนี้
โอ
มื้อนี้ก็เลย้มาส่องเบิ่งก็ว้าวเห็นอยู่พอดีเลยบัดนี้ นะครับ
อืม
เห็นอยู่บ้านอยู่เฮือนพอดีเลยก็เลยดีอกดีใจพา FC มาเยี่ยมเยียนพ่อมากครับ
โอ้ อืม
จุดประสงค์อันที่แท้จริงก็คือมาเยี่ยมเยียนนะครับเนาะ
อืม โอ้แต่
มาให้กำลังแรงใจแก่คนแก่ครับพี่ครับผม
แสดงว่าไข้แน่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดีขึ้นหลายแล้ว แต่ว่า
อืม
เพิ่นพาไป ล้างแผลทุกมื้ออยู่บ่พ่อ
ครับ
โอ
โอ้ไปล้างแผลอยู่
้
เป็นมือหน้า
โอ้มือเป็น้มือ
โอ อืม พ่อเพิ่นน่ะ
ครับ หิวข้าว
หิวข้าวพี่น้อง
บ่ได้ซื้อข้าวมาให้เพราะว่าบ่ฮู้จักว่าเพิ่นอยู่ แต่ว่า
ผ่านมาได้แวะมาซองมึงบ่
มาส่องเมืองก็เลยมาเห็น
อยู่พอดี
อยู่พอดี
อื
มาเที่ยวหลังก็สิได้มีของกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนพ่อมากเช่นเคยนะครับ
ม
FC ครับ
ฝนตกแข้งบ่พออยู่นี่
เมื่อคืนนี่ฝนตกหูเมื่อบ่
นะ
ฝนตกหูเมื่อบ่เมื่อคืนนี่
จักแล้ว
<laughs>
<laughs> บ่หูเลยครับว่าฝนตก <laughs>
อืม
เอากินข้าวก่อนพอ
กินก็กินคุยกันไปเรื่อย
กินข้าว คุยกันไปเรื่อยเนาะ
คุยกันไปเรื่อยเตี้ย
อัน ตั้งแต่มาอยู่นี่เขามาเยี่ยมแล้วบ่
บ่มี
ผีไหม
นะ
ผีมาเยี่ยมแล้วบ่
มาเรื่อยๆอยู
โอ่้ผีมาเยี่ยมแล้วครับ FC ครับผม
โอ้ คนบ่มี
คนบ่มี
มีแต่ผีมาหา
<laughs> คนมาสองคนนี่
เตี้ย <laughs> อ้าวโชคดีตัวสัน โอ้คนบ่มา
คนบ่มามีแต่ผีเพิ่นมาหาเพราะว่าผีมันก็ขึ้นฮอดเด้
ผีก็คือทอดเทียน
ผีก็ขึ้นฮอดพ่อมากคือกันบ่เห็นพ่อมากกัดโอ้ยเป็นจังไดน้อซั่นว่าพอมาปุ๊บเพิ่นก็มาเยี่ยมมาหยาเพิ่นมาถามข่าวบ่พอ
ครับ
เพิ่นว่าจังไดเนี่ย โอ้ยฟังเนี่ย
เพราะว่า เศร้าหนา
ว่าจังไดว่าคือเก่า
ว่า มีแขกบ่เดี๋ยวนี้ บ่มีแล้วว่าซั่นดอก
โอ้ ผีมาวางสั่นติเดี๋ยวนี้
ผมไปอยู่ ที่แรกเขาว่าจะเอาผมไปอยู่นำ
โอ้
ผมบ่อยากไปอยู่ดอก
อืม
ผีสิมาเอาไปอยู่นำ
ลูกหลาน
โอ
โอ้ที่
้
<laughs> เออ
อืม
ว่าผีสิมาเอาไปอยู่นำประเทศแม่นลูกหลานเขาสิมาอยู่นะ
ที่นอนเฮียนที่นอนบ้านที่พ่อ
เขียวให้เขามาส่งมาเถอะ
ครับ
อืม อืม
เขามาส่งอยู่บ้านเขามาส่งได้จักมื้อแล้วพ่อ
หลายมื้อแล้ว
นี่
อืม
มาเองแล้ว
มาเองดิ
ห่วย
ครับ
ร้อยมาติ
บอกว่าพวก อยู่เนี่ยเขาไปผมก็มานำเขา
โอ
โอ
ตัว
้
้
คือลูกอยู่ทางนี้ไปเยี่ยมยาม
อืม
ก็เลยมานำเขาเลย
ครับ
ที่จริงแล้วหลานเพิ่นบ่อยากให้มา
อืม
มาฮอดแล้วซุ่มผีเขามานี่เขามาบอกอีหยังแน่พ่อ ซุ่มผีที่มาเยี่ยมมายามนี่
บ่มาบอกมันก็คือตามเคยเห็นละ
เขาว่าจังไหนตามเคย
โอ้มาเอานั่นนี่บ่เขาก็ถาม
โอ้
ผมก็บอกว่ามี
ตัวไหนล่ะมี
อัน วางได้ของมัน347บ่
เฮ้ยจักแล้ว ตัวไหนเขาบอกตัวไหน
347บ่
347
ครับ
เอา347เด้อครับ FC ครับผม เขามาจากคนพอเขามาบอกนี่
มา สองสามคนคือเก่าละ
อันนี้ผีเมซี่บอกคือผีวัยรุ่นคือผีเห็นคนหนุ่ม
ผีวัยรุ่น
ผีวัยรุ่นมาบอก
ครับ
347
ครับ
โอ้
สามตัวเลยต้นนี่
สามตัวเลย ผู้ขาคือเขียนไปทางนี้เนาะบัตรเนาะ <laughs> บ่ไปยังเขียนไหม347เด้อครับเด้อผีมาบอก
โอ้347เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เขามาห้องบอกแล้วบอกพ่อ
บ่ครับ
เขามากระซิบบ่
มาบอกธรรมดานะ
โอ้ยางมาบอกธรรมดานี่ติ
ครับ
เขามายางมาบอกธรรมดา
เขาว่ารางวัลที่หนึ่งมันสิออกตัวนี้บ่พ่อ
นะ
เขาว่ารางวัลที่หนึ่งมันสิออกตัวนี้บ่
เขาก็วางกันนะ
อืมห่วย เขาว่าจังซั่นติ
มาฮอด ปุ๊บ ผีกับฟ้าวมาเอาเลขมาให้เลยครับ FC ครับ
อืม
เฮ็ดจังไดว่าซั่นว่าก็ผีนะฮู้เนาะครับเนาะว่าสิโอ้เดี๋ยวซุ่ม YouTube นี่ก็สิมา
อ่า
เอาฝากไว้ให้ก็สิว่านตัว
เออ ตัวเดียวเลยมันบ่พอ
ครับ
ปาดโธ นี่ล่ะพี่น้อง
ครับผม
ตัวเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียว ผีมาบอกเม็ดเดียวครับพี่ครับผม
โอ้ ผีมีแต่ผีมาเยี่ยมมายามเต้
มีแต่ผีมาเยี่ยมมายามเพิ่น 347 เม็ดเดียว ตัดสองตัวเด้อครับเด้อ เอาก็มี 74 73 43 แล้วก็กลับเอาครับพี่ครับ 37 34 นะครับเนาะ 47 นะครับ กลับเอา ครับ
อืม
แซ่บบ่พอ
ธรรมดา
ธรรมดา โอ้ แซ่บนี่ธรรมดาครับพี่ครับผม เอามาเยี่ยมมาเยือนพ่อมากครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เพิ่นได้ห่อไว้ งวดนี้หมอไปห่อตีนให้เลยครับ FC ครับผม
อืม
ได้ตั้งแต่น้ำมาฝากมาต้อนพ่อมากครับ
เพราะว่ามันคือว่าล่ะพ่อ สามตัวนี่
คือแล้วเพราะว่าคือนะครับ
โอ้ 347 พี่น้อง
ครับผม พ่อมากเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เนาะครับเนาะ 347 เม็ดเดียว
โอ้
หาสิกินสองเที่ยหรอ
เต้ โอ้ ลมพัดบัดนี่
เขามาว่า 347 พี่น้องเอ้ย เขามาบอกไว้แล้ว เขาก็คิดฮอดคือกัน พ่อมากหายไปโดนเนาะ
ครับผม
กลับมาอยู่บ้านกัน เขาก็เลยฟ้าวมาบอกคือกัน
ฝากมาบอก เพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่พอดี ครับผม
เอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของพ่อมากครับ เนาะ มาพ้อพอดีพี่น้องเอ้ย ก็เลยถือโอกาสตัวเลขแนวทางมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เช่นเคย โอ้ ผีเคยมาบอกเลขก็มาบอกเนาะ
ครับ
มายามใดก็ได้อีก คือว่าตัวนี้
ผีเพิ่นก็เมตตาสงสาร บ่มีหยังฝากต้อนพ่อมากดอกว่าซั่นว่า แค่นี้ละว่าซั่น เอามาฝากมาต้อนนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม สำหรับแนวทางพ่อมากเลขผีบอกครับ ผีวัยรุ่นเด้อครับเด้อ มาบอกงวดนี้ โอ้ เป็นตั้งแต่วัยรุ่นเพิ่นก็ยังคิดฮอดเราเป็นผีก็ได้
โอ้ ผีกับผีวัยรุ่น
เออ ผีกับผีวัยรุ่น
347 เม็ดเดียว
ครับผม
พี่น้อง
ตัดสองตัวเอาเนาะครับเนาะ
ก็เป็นได้นะ ก็ 37 47 34
ครับผม แม่นครับ
พี่น้องนะ ใครที่ติดตามหรือว่าซ่อมเบิ่งอยู่ สำหรับแนวทางของพ่อมากครับ
กลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะครับ FC ครับ 743347 นะครับ หกประตูหมุนไปครับ FC ครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับผ
ม
ม
แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม เนาะ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม เนาะ เฮงๆ ปังๆ ทุกทุกท่าน สำหรับพ่อมาก
ครับ
เลขผีบอกเจ้าเดิม
ไม่มีเปลี่ยน
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
บอกทีเดียวจบ
ครับผม จนฮอดมื้อออกพี่น้อง
ฮอดมื้อออก
เอา ขอให้ร่ำรวยครับผม ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานทางช่องครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ